คิดอย่างโจ ไอเอดสองแสน มันกับผมรู้จักกันในคุก ผมออกมาก่อนมันหลายปี มันออกมามันก็มาตามหาผมจนเจอ แม่งเก่งกว่าตำรวจอีกมันมาเจอผม ตอนที่ผมขายลูกชิ้นทอดและตอนนั้นมีสามสาขาแล้ว ไอเอ็ดมันเป็นคนชอบค้าขายมันเริ่มจากขายซีดีโป ยาบ้าอาวุธปืน ซึ่งเป็นที่มาของการติดคุก มันถามผมว่าทำไง ขายลูกชิ้นได้เงินเดือนละเป็นแสน จ้างลูกน้องยังไงบริหารยังไง พอผมบอกมันไปเสร็จ มันหายไปจากชีวิตผมแปดปี วันที่มันเจอผมตอนนั้นนั่งสามล้อมาหาผม ไม่นานมานี้มันขับ บี เอ็ม ดับเบิลยู มาเจอผมโดยบังเอิญที่ร้านเหล้า ที่มันเป็นเจ้าของ ชีวิตมันเปลี่ยนไปจากหน้าส้นตีนไม่มีเงิน ตอนนี้มีบ้านหลังละห้าล้าน กิจการอีกสิบกว่าที่มีรถสี่คัน เมียอีกสามคน ผมถามมันว่าแปดปีที่ไม่ได้เจอกัน มึงไปทำอะไรมา คุณเอดรวยแล้วเรียกไอ้เดี๋ยวมันด่า บอกว่ากูไปทำข้าวแกงขายที่อุดร เจ๊ง ขายรองเท้ามือสอง เจ๊ง ไปทำงานโรงงาน ต่อยกับหัวหน้า ออกมาขายผักก็ เจ๊ง เอสเลยขายลูกชิ้นทอดแบบผม ทำแบบที่ผมเคยบอกมัน มันบอกว่ามันไม่มีสาขา ขายที่เดียว แต่ตั้งใจเก็บเงิน มันอยากมีร้านกาแฟ มันกับเมียชอบกินกาแฟ แล้วมันก็ทำได้เปิดร้านกาแฟได้สมใจ เลิกขายลูกชิ้นทอดข้างถนน มันบอกว่าเอาวิธีคิดของผมรวมกับวิธีคิดของมัน มันเปิดร้านกาแฟมีลูกน้องสามคน มันบอกว่าใครทำงานกับมันครบหนึ่งปีหกเดือน มันจะยกร้านกาแฟให้ฟรี แต่มีข้อแม้ว่าหลังจากที่ยกให้แล้ว จะได้กำไรเดือนละกี่หมื่น กี่แสนก็ช่าง มันขอจากร้านเดือนละสองหมื่น ในขณะที่มันยกร้านให้ลูกน้อง ตอนนั้นยอดกำไรอยู่ที่ ห้าขีดหกหมื่นต่อเดือน สี่ปีที่มันทำแบบนี้ มันมีร้านกาแฟไปเจ็ดที่ จากลูกน้องที่มันสร้างขึ้นมาเป็นเจ้าของร้าน มันมีรายได้จากร้านกาแฟร้านละสองหมื่น เจ็ดสาขาเป็นเงิน หนึ่งแสนสี่หมื่น บาทฟรีฟรี โดยที่มันนอนเอาพัดลมตากไข่อยู่บ้าน ผมถามมันเหมือนที่ทุกคนสงสัยว่า มึงทำแบบนั้นทำไม มันตอบว่า การที่ทำแบบนี้ เราไม่ต้องจ้างใคร เราไม่ต้องมานั่งกังวลว่า ลูกน้องจะทำงานดีไหม จะโกงไหม มันบอกว่าที่ลูกน้องโกง เพราะเงินไม่พอแดก ขี้เกียจเพราะเงินเดือนน้อย ไม่ตั้งใจทำงานเพราะมองไม่เห็นอนาคต แต่นี่กูให้อนาคต ทำงานครบหนึ่งปีหกเดือน และผ่านการทดสอบให้เขาเป็นเจ้าของ นอกจากมันจะได้พนักงานที่ดีแล้ว ตั้งใจทำงานแล้วมันยังได้ สร้างคน ผลที่ได้คือวินวิน เอ็ดเก็บผลกำไรจากร้านคืนทุกเดือน และได้สร้างคนขึ้นมาหาเงินให้มันใช้ โดยที่มันไม่ต้องเสียค่าจ้าง คนที่หาเงินให้มันใช้ ได้เป็นเถ้าแก่โดยไม่ต้องลงทุน และได้ร้านฟรีโดยมียอดกำไรที่ชัดเจนแล้วด้วย ไอเอททำแบบนี้กับทุกๆธุรกิจของมัน ในตอนนี้ที่ผมเขียนบทความมันน่าจะมีอย่างน้อย เจ็ดถึงแปด กิจการ รวมแล้วน่าจะเกือบ สามสิบ สาขาเอา สามสิบ คูณด้วย สองหมื่น นั่นคือรายได้ต่อเดือนของไอเอทผมถามต่ออีกว่ามึงคิดมุกนี้ได้ไง มันบอกว่าคิดแบบโจและแบบตำรวจ โจอยากเปิดบ่อนต้องจ่ายตำรวจ ไม่จ่ายเปิดไม่ได้ โจคำนวณแล้วว่าจ่ายส่วยเท่านี้แล้วคุ้ม จึงยอมจ่ายตำรวจ ไอเอทก็เหมือนตำรวจคิดเปิดบ่อน แล้วให้ลูกน้องมันที่อยากเป็นเจ้าของบ่อน อยากเปิดบ่อน มึงต้องจ่ายส่วย เอทเรียกส่วยเดือนละ สองหมื่น ต่อบ่อนหนึ่งที่ตอนนี้มันมี สามสิบ ที่โดยที่มันไม่ต้องจ่ายอะไร ได้อย่างเดียว ไม่ต้องรับผิดชอบอะไร ได้อย่างเดียว มันบอกว่า มึงเป็นคนสอนกูเองเรื่องนี้ มึงเมามึงจำคำพูดไม่ได้เอง มึงเมามึงพูดไปเรื่อย เช้ามึงก็ลืม กูได้ดีเพราะมึง ยังไม่สายถ้ามึงจะทำแบบกู ทำตามคำสอนที่มึงสอนกู แต่เสือกจำไม่ได้เอง คนเขียนบทความนี้กำลังจะออกหนังสือชื่อพลิกชีวิตคิดแบบโจ ออกเมื่อไรหามาอ่านกันนะครับ เครดิต ติ๊ก สิริทัศน์สมเสงี่ยม หมายเหตุ ผมแก้ไขการใช้คำนิดหน่อย เพื่อให้ง่ายต่อการอ่านครับ ยุทธบางขวาง